สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็กำลังก้าวเข้าปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นวันนี้ฝนเองก็อยากจะมาแนะนำผลงานของตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหนังสือที่ฝนเขียนจากประสบการณ์ในการทำงานจริงนะคะ ดังนั้นก็คือนอกจากเป็นงานที่ปรึกษางานทนายความ อีกหนึ่งงานที่ฝนทำในปีนี้ก็คือปีนี้ฝนเขียนหนังสือได้ทั้งหมด สี่เล่มค่ะ ซึ่งทั้งสี่เล่มเป็นการเขียนจากประสบการณ์ในการทำงานจริงของฝนตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ฝนก็เอาทั้งในเรื่องของการเงินกฎหมายในภาคปฏิบัติมารวบรวมเป็นข้อมูล แล้วก็เขียนจากเรื่องหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันหมดเลย โดยปกติแล้วในความเป็นจริงอะถ้ามีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับก้อนหินที่ตกลงไปในน้ำอะค่ะ มันก็ย่อมที่จะมีวงกระเพื่อม และในแต่ละวงก็ย่อมที่จะได้รับผลกระทบที่แตกต่างกัน ดังนั้นทั้งหมดนี้ฝนเขียนตอนนี้ก็คือมีสี่เล่มที่เกิดจากเรื่องนี้คือเมื่อลูกหนี้การค้าหัวใสตั้งใจเบี้ยวหนี้นะคะ ดังนั้นผลกระทบก็ต้องเกิดกับเจ้าหนี้การค้าในแต่ละราย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคคลธรรมดาที่มีบริษัทเล็กๆ ก็ฝนก็เขียนถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหา รวมถึงบริษัทใหญ่ที่ต้องใช้กรณีฟื้นฟูกิจการ ก็จะเขียนในเรื่องของว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ควรระมัดระวัง และสิ่งที่ต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกหนี้ผิดนัด และรวมถึงฝนเขียนถึงสัญญาณบอกเตือนว่า เอ้ย ในการทำธุรกิจเราควรตรวจสอบเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีสัญญาณบอกเตือนยังไงบ้างว่าเราควรจะจับตาดูเรื่องไหนเป็นพิเศษด้วยการดูกระแสเงินสดของกิจการ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาขออนุญาตเข้าไปในแต่ละเล่มก่อนนะคะ ซึ่งหนังสือชุดนี้ของฝนนะฝนจะใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะว่าบริหารสภาพคล่องธุรกิจด้วยกฎหมาย ซึ่งในชุดนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยกี่เล่มนะนะยังไม่จบแต่ปัจจุบันนี้เขียนไปสี่เล่ม เล่มแรกนะคะชื่อว่าวิธีจัดการลูกหนี้ล้มบนฟูก กรณีนี้ก็คือเขียนถึงว่าถ้าในกรณีที่ลูกหนี้ตั้งใจที่จะล้มบนฟูก เราสามารถที่จะไปหาเบาะแสอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเก็บรวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้ที่ตั้งใจล้มบนฟูกนั้นเนี่ยเข้ามาในกองทรัพย์สิน รวมถึงมีคดีอาญานะคะ ถ้าในกรณีที่ลูกหนี้หัวใสตั้งใจล้มบนฟูกจะมีเบาะแส ดังนั้นเมื่อเป็นคดีอาญาเราก็สามารถที่จะดำเนินคดีอาญาและสามารถที่จะเพิกถอนกลฉ้อฉลเป็นภาษากฎหมายนะคะ พูดง่ายๆก็คือหาวิธีในการรวบรวมทรัพย์สินกลับเข้าคืนมา และพร้อมกันนี้ก็มีวิธีสังเกตว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันมันชักที่จะมีเค้าลางเลยนะว่าคู่ค้าของเราคนนี้เนี่ยเราควรที่จะจับตาเฝ้ามองเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ส่วนเล่มที่สองเล่มที่สองนะคะก็ชื่อว่าแก้ไขหนี้ธุรกิจภาคปฏิบัติ ซึ่งเล่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยฝนเขียนทั้งหนี้ธุรกิจพวกสินเชื่อ โอ ดี สินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อตัวอะไรคือเยอะแยะมากมาย รวมถึงสินเชื่อบุคคลด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านรถบัตรเครดิตก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้นะคะ พร้อมถึงเล่มที่สองเนี่ยถ้าใครที่ประกอบกิจการฝนคิดว่าอยากที่จะให้อ่านนะคะ เพราะมีในเรื่องของข้อมูลงบการเงินเบื้องต้น แล้วก็วิธีสังเกตทั้งในเรื่องของการบริหารงบกำไรขาดทุน แล้วก็การบริหาร cash flow รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหา เมื่อมีปัญหาในเรื่องของการเงินขึ้นมาควรที่จะตรวจสอบยังไง แล้วก็มีวิธีในการแก้ไขตามลำดับขั้นยังไง เพื่อที่จะ ไม่ให้ลุกลามบานปลายนะคะ ส่วนเล่มที่สามก็อยู่ในชุดหนังสือของบริหารสภาพคล่องธุรกิจด้วยกฎหมาย เล่มสามเนี่ยชื่อว่ากฎหมายคุ้มครองลูกหนี้ที่ขอฟื้นฟูกิจการนะคะ กรณีนี้ก็คือเป็นกรณีที่ถ้าจำเป็นต้องฟื้นฟูกิจการ เราต้องรู้ก่อนว่าการฟื้นฟูกิจการนั้นจะมีประโยชน์อะไรกับลูกหนี้ที่ขอฟื้นฟูกิจการ แล้วก็นอกจากลูกหนี้แล้วเนี่ยใครบ้างที่สามารถขอฟื้นฟูกิจการ และในระหว่างที่ลูกหนี้ขอฟื้นฟูกิจการนั้นเนี่ยลูกหนี้จะได้รับความคุ้มครองอย่างไรบ้าง เช่น ห้ามเจ้าหนี้ฟ้อง ห้ามเจ้าหนี้บังคับคดี ห้ามตัดน้ำตัดไฟ ห้ามไล่ออกจากที่เช่าหรือรวมถึงอื่นๆมากมาย นี่ในส่วนของลูกหนี้นะคะ แต่ถ้าเจ้าหนี้เจอสถานการณ์ที่ลูกหนี้ได้รับความคุ้มครองเนี่ย เจ้าหนี้จะสามารถแก้ไขด้วยวิธีอย่างไรบ้าง ก็จะบอกในหนังสือเล่มสามโดยละเอียดนะคะ ส่วนเล่มสุดท้ายในปีนี้นะคะ ก็คืออ่ะชื่อว่าสิ่งที่ต้องรู้ก่อนขอฟื้นฟูกิจการ ซึ่งเล่มสามเนี่ยเรารู้ถึงประโยชน์ของการฟื้นฟูกิจการว่ากฎหมายให้ความคุ้มครองอย่างไรบ้าง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้เหมือนกันก็คือว่า เฮ้ย ถ้าเราเข้าสู่กระบวนการเนี่ย เราต้องพบต้องเจออะไรบ้าง แล้วต้องถูกตรวจสอบควบคุม และถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา หรือว่าไม่สามารถจะทำตามแผนได้เนี่ย มีวิธีการในการแก้ไขอย่างไรบ้าง ก็จะครอบคลุมไว้ในเล่มสี่ อันนี้ก็เป็นผลงานเขียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของฝนก็จบไปทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตั้งเป้าไว้ก็อาจจะมีอีกสัก สี่ห้า เล่ม ซึ่งในชุดนี้ก็ยังไม่จบ ก็คาดว่าอีกสักประมาณ สี่ เล่มก็น่าจะจบแล้ว ซึ่งหนังสือที่เขียนนะฝนเขียนสไตล์เป็นพูดคุยอะค่ะ ว่าเอ้ยเมื่อมีปัญหาแล้วต้องแก้ไขยังไง ซึ่งคล้ายๆกับว่า เป็นที่ปรึกษา หรือเป็นทนายความนะคะ พูดคุยกับเจ้าของกิจการ แล้วก็เป็นการผูกเรื่องว่าไปทำมาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเป็นแบบนี้หลังจากนี้ต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าเป็นเขียนในเรื่องของคล้ายๆกับเป็นบทละครนะคะ มันเลยอ่านง่ายแล้วก็จับต้องได้ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความเข้าใจของฝนเองหรือเปล่านะคะ ว่าอ่านง่ายแล้วก็จับต้องได้ แต่หลายๆท่านที่ได้อ่านก็มี feedback กลับมาว่าเออไม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนังสือกฎหมายสามารถเขียนได้แบบนี้ด้วย แต่ว่าขอบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ต้องหาซื้อแล้วก็หาอ่านค่ะ ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่อยากที่จะสปอยมากนะคะ และสำหรับฝนพูดมาโดยตลอดว่าการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ ดังนั้นของขวัญปีใหม่ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะให้อะไรกับคนที่เรารักหรือปรารถนาดี ก็สามารถที่จะเลือกซื้อชุดหนังสือทั้งสี่เล่มของฝนเนี่ยมอบเป็นของขวัญหรือของฝากได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากการให้ความรู้แล้วเนี่ย ส่วนตัวฝนก็ยังเชื่อว่าการป้องกันอย่างไรเสียเนี่ยก็ดีกว่าการแก้ไขปัญหา ทีหลัง ดังนั้นถ้าเรามีชุดความรู้หรือเครื่องมือในการจับสัญญาณว่าเอ้ยมันกำลังจะไปในทิศทางไหนยังไง แล้วเรารู้ก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันและก็แก้ไขเพื่อไม่ให้มันลุกลามบานปลาย และจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาปัจจุบันนี้ก็มีผู้ติดตามเกือบ สองพัน คนแล้วก็ถือว่าดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้กันทุกๆคลิป แล้วก็ยังไงเสียก็ฝากหนังสือทั้งสี่เล่มที่ฝนเขียนเองจากประสบการณ์จริง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอ่านแล้วมีคำแนะนำอย่างไรบ้างเนี่ยยินดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะปรับปรุงไปใช้ในเล่มต่อๆไป แล้วก็ตั้งใจว่าจะเขียนหนังสือทุกๆปีอย่างน้อยปีละ สี่ห้า เล่มเพื่อที่จะเป็นการฝึกวินัยของตัวเอง แล้วโดยปกติฝนเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ปัจจุบันนี้ก็ตื่นมาตีสี่ตีห้าก็ยังอ่านหนังสืออยู่ก็อ่านอ่านได้ทุกแนวอะค่ะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะมีหนังสือเป็นของตัวเอง ปีนี้ก็เลยได้มาแล้วสี่เล่ม ยังไงฝากติดตามผลงานฝนทั้งในเรื่องของหนังสือหรือว่าคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคลิปถ้ามีประโยชน์ ยังไงก็ฝากแชร์นะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันค่ะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อหนังสือก็แอด คิว อาร์ Code ที่หน้าปกคลิปแล้วก็ทักทายกันมาได้นะคะ เล่มละ สองร้อย บาท ค่าจัดส่งครั้งละ ห้าสิบ บาท ถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้อเป็นของขวัญหรือว่าของฝากก็สามารถที่จะแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งตามที่อยู่ที่ท่านแจ้งค่ะ ดังนั้นถ้าสั่งซื้อทั้งชุดคือสี่เล่มบวกกับค่าส่งหนึ่งชุดก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าท่านใดอยากจะซื้อหลายๆชุดยังไงก็แอดไลน์แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ